มาครับกลยุทธ์ที่ 11 The Pendulum นะครับก็จะเป็นกลยุทธ์สำหรับนักเทรดระยะกลางหรือว่า Swing Traders นะครับ โดยกลยุทธ์นี้นะครับจะใช้เพียง แนวรับแนวต้านเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ indicator อะไรเลยนะครับ ก็จะใช้การดูแนวรับแนวต้านเพื่อหาจับจังหวะการเข้าเทรดนะครับ ใช้กรอบ เวลา 1 ชั่วโมง หรือว่า 4 ชั่วโมงนะครับ คือ H1 กับ H4 นะครับ เทรดบน 7 คู่สกุลเงินหลักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกลยุทธ์นี้กันนะครับว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ ก็เงื่อนไขฝั่ง long นะครับ ให้ระบุหาแนวรับแนวต้านนะครับ จากนั้นเนี่ยหาช่วงการแกว่งตัว เมื่อราคาดีดกลับมา 10%ให้ทำการเปิด long นะครับ เป้าหมายที่ 1 อยู่ที่ระดับ 50%เป้าหมายที่ 2 อยู่ที่ระดับ 90%ของช่วงการแกว่งตัว ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 เพื่อหาจุดตัดขาดทุนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือหาช่วงการแกว่งตัวให้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับ นี่ครับ เราหาแนวรับ แนวต้านให้ได้ให้เจอนะครับ ตรงนี้ก็แนวรับอยู่ที่ 1.0101 นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1.0370 จากนั้นเนี่ยรอราคาดีดกลับ จากแนวรับเนี่ย 10%นะครับ 10%ปึ้งเนี่ยครับ ดีดกลับขึ้นมา 10%ของช่วงการแกว่งตัวนี้ครับ ของช่วงแนวรับแนวต้าน จากนั้นเนี่ยเราจะเปิด long นะครับ เปิด long นะครับ เป้าหมายนะครับ จะอยู่ที่ระดับ 50%ก็คือครึ่งหนึ่งของช่วงการแกว่งตัว แล้วก็เป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายที่ 2 อยู่ที่ 90%นะครับ นี่ครับ อันนี้จุดเข้าใช่ไหมแล้วก็ stop loss คือ 1 ต่อ 1 นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างในการฝั่ง long นะครับ สิ่งสำคัญคือหาช่วงการแกว่งตัวให้ได้ หาแนวรับแนวต้านให้ได้นะครับ ตัวอย่าง Pendulum ฝั่ง long นะครับ เอาดูฝั่ง short ตรงกันข้ามเหมือนกันนะครับ หาแนวรับแนวต้าน หาช่วงการแกว่งตัวนะครับ เมื่อราคาขึ้นแตะแนวต้านแล้วย่อตัวกลับลงมา 10%ให้ทำการเปิด short นะครับ เป้าหมายที่ 1 อยู่ที่ 50%เป้าหมายที่ 2 อยู่ที่ 90%ของช่วงการแกว่งตัว ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 1 เพื่อหาจุดตัดขาดทุนนะครับ นี่ครับ ช่วงการแกว่งตัว แนวต้านนะครับ 1.6117 แนวรับ 1.5912 ขึ้นแตะแนวต้านปุ๊บ รอราคาลงมา 10%ของช่วงการแกว่งตัวนะครับ จากนั้นเปิด short เปิด short นะครับ ก็ ตั้งเป้าหมายแรก 50% 1.6014 เป้าหมายที่2 90% 1.5932 stop loss 1 ต่อ 1 1.6178 นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่าง The Pendulum ฝั่ง short สำหรับกลยุทธ์ที่ 11 นะครับ